ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอ
ครับวันนี้ครับพบกับรายการใต้ต้นตาล อี พี ที่สี่ครับ วันนี้ครับเรามาที่เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ครับ ต้องคิดถึงปั๊มลุงเท่งชะอำ วันนี้ผมก็มาเจอกับเจ้าของปั๊มครับตัวจริงครับ หลังจากได้ยินกิตติศักดิ์มานานว่ารูปหล่อสปอร์ตเพชรบุรีนะครับ ก็สวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีครับท่านผอ
ครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่อจริงชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับผมชื่อเฉลิมเกียรติเป็นสิริครับ ชื่อเล่นชื่อหนูครับ
ครับ
เป็นคนชะอำเนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าความเป็นมาของผมคือเราไปทำกินอยู่ทางใต้นานครับไปทำกินอยู่ทางใต้สักยี่สิบสามสิบปีได้ครับไปวิ่งรถบัสอยู่ทางใต้ทางนครทางสุราษฎร์ระนองแล้วก็ไปทำมาหากินอยู่ทางนู้นนี่เราก็อายุเยอะกันแล้วพ่อแม่อายุเยอะก็กลับมาอยู่ทางบ้านเราก็มาเลยมาเปิดปั๊มน้ำมันมาอะไรอยู่ทางนี้ครับ ก็ไว้บริการ ปั๊มของเราก็เป็นปั๊มที่ไว้สำหรับบริการคนเดินทางทั้งคนที่จะเดินทางสาย ใกล้ไกลจากกรุงเทพที่หัวหินจากหัวหินกรุงเทพอะไรเงี้ยหรือว่าคนใต้ มาจากหาดใหญ่โกลก เราก็มีที่ละหมาดเราก็มีห้องละหมาดให้อาหารปักใต้เครื่องแกงจากปักใต้ที่อร่อยอร่อยไว้บริการลูกค้ากลุ่มคนปักใต้บ้านเราด้วยครับ ซึ่งเดินทางไกลๆปั๊มเราก็มีพื้นที่ให้ สำหรับทัวร์ไว้จอดพัก มีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำสะอาดก็ดูแลเอาใจใส่ปั๊มให้เต็มที่ แล้วก็มีความปลอดภัยให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรื่องของกินอะไรปั๊มลุงเท่งเราก็มีให้ ของกินให้บริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับนี่ขนาดเริ่มต้นนะครับ เราก็รู้จักปั๊มลุงเท่งไปเยอะมากครับ สิ่งที่ผมเห็นปั๊มลุงเท่งที่ผมเห็นผ่านนะครับ ผมผ่านประสบการณ์มาการทำงานมา สามสิบ กว่าปี ผมเห็นสิ่งที่แปลกของปั๊มลุงเท่งอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายปั๊มน้ำมันในประเทศไทยครับเขาไม่ยินดีต้อนรับรถบรรทุก ไม่ยินดีต้อนรับรถบัสเพราะเขากลัวว่ารถบรรทุกก็มาจอดนอน
ครับ
รถบัสก็มาจอดนอนบ้าง หรือรถบัสบางทีก็คนมาเข้าห้องน้ำเฉยๆตรงนี้สำหรับพี่หนูเองพี่หนูคิดว่าทำไมพี่หนูถึงยินดีต้อนรับทั้งรถบรรทุกรถบัสรถพืชผลทางการเกษตรที่ขนการเกษตรไปขายตลาดทงตลาดไทยเนี่ยไอเนี้ยพี่หนูมีความคิดยังไงครับว่าหรือว่าพี่หนูเคยผ่านประสบการณ์ว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเราถึงเห็นอกอกหัวอกหัวอกเขาอกเราไอ้นี้อยากให้พี่หนูไอเพิ่มประเด็นนี้ครับว่าพี่หนูคิดยังไงครับที่ว่าปั๊มพี่หนูใครผ่านมากี่ครั้งก็เห็นรถบรรทุกรถบัสรถอะไรเต็มไปหมดครับ
ครับหนึ่งสืบเนื่องจากเราเมื่อก่อนขับรถสิบล้อขับรถบัสอยู่เราก็เข้าใจหัวอกเดียวกันซึ่งเวลาเข้าที่ไหนเขาไล่มาปั๊มลุงเท่งเราไม่เคยไล่นะครับ
ครับ ครับ
จอดได้อาบน้ำได้ได้เต็มที่เรา ต้องคำนึงถึงว่าคำว่าลูกค้าแล้วกลับมาถึงการตลาดว่าคำว่าลูกค้าลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่จำกัดความว่าคุณจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งทุกคนคนขับรถสิบล้อคนขับรถอ่าผักคนขับรถเทรลเลอร์คนขับรถบัสหรือแม้แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่จำเป็นต้องขับรถเบนซ์มาอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับที่ปั๊มเราคือคำว่าลูกค้าไม่จะไม่มีคำจำกัดความสำหรับผมคือทุกคนคือลูกค้าของเราหมดทุกกลุ่ม
ครับ
แม้แต่คนเดินมาเขาก็อาจจะมาซื้อน้ำเราหนึ่งขวดเขาเดินมาเขาอาจจะมาติดต่อขอความช่วยเหลือจากเรารถยางรั่วรถน้ำมันหมด
ครับ
เขาก็คือลูกค้าเราทั้งหมด
ไอ้นี่ผม
เรา
ไอ้นี่ผมอยากจะเสริมพี่หนูว่าก็คือว่าผมเห็นชัดเจนเลยครับว่าปั๊มลุงเท่งอย่างหนึ่งที่ที่เป็นกิจการเนี่ยพี่หนูผ่านการโปรโมทผ่านอะไรปตทอะไรก็มาช่วยแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นการตลาดที่ปั๊มหนูชัดปั๊มปั๊มเท่งชัดเจนก็คือปากต่อปากอย่างนี้ถูกไหมฮะพี่หนู
ครับของผมจะเป็นเป็นเพื่อนเป็นพวกรถบัสก็จะเป็นรู้จักกันรถสิบล้อก็จะรู้จักกันรถอ่าตอนนี้รถมะพร้าวรถทุเรียนรถเจ้าของอ่า เจ้าของโรงทุเรียนจะมาบริการของเรากลางค่ำกลางคืนเราก็มีคนคอยบริการเช่นมาจอดรถสตาร์ทไม่ติดเราก็มีพนักงานคอยบริการ คีบหม้อแบตให้ลูกค้าฟรีหรือว่ายางรั่วเราก็มีพนักงานไปเรียกร้านยางมาให้ บริการเขาที่ปั๊มลุงเท่งเราจะ ครบทุกอย่างดุจญาติมิตรเลยเข้ามาในปั๊มลุงเท่งของเราครับ
คือเอาไว้ง่ายถ้าเราเป็นคนขับรถส่งมะพร้าวที่จะไปตลาดไทยเนี่ย ก่อนที่เราจะไปถึงกรุงเทพก็เหมือนเราแวะบ้านเรา
ใช่ครับใช่ครับ
แวะบ้านอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยขับรถไม่ต้องไปเสี่ยงง่วงกลางทางแบบนี้ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับหรือว่ากลางคืนก็จะมาจอดนอนเพราะปั๊มเราอ่ะไม่ได้ปิดไฟเราจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้กระทั่งโควิดเราก็เปิดไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไว้เพื่อบริการลูกค้าคนที่เดินทาง บางครั้งอ่ะเราขับรถไกลๆเราคิดถึงตัวเราเองว่าไปจอดปั๊มอื่น
ครับ ครับ
ที่เขาปิดไฟมืด
มืด
เราก็จะแบบนอนไม่หลับ
อันตราย
อันตรายหนึ่งความ
ยุงเยอะ
ความปลอดภัยเอ่ยด้านความปลอดภัยแล้วก็ความไว้ใจของเราจะมีร้านเกาเหลาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไฟเราก็จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราไม่ปิดแม้แต่ดวงเดียว เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าลูกค้าจะได้มาพักผ่อนและขับรถเดินทางด้วยความปลอดภัยเราเอาหัวอกคนที่เดินเดินทางเอามาใส่ การบริการของเราในปั๊มเรา
อันนี้ผมฟังผมฟังพี่หนูคิดเนี่ย พี่หนูคิดเหมือนไม่ใช่นักธุรกิจแล้วตอนนี้พี่หนูคิดแบบว่าคนที่มาใช้บริการพี่หนูคือเพื่อนคือพี่คือน้องเพราะถ้าเราคิดถึงค่าใช้จ่ายในการให้ไฟสว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ มัน
มันเป็นเงินค่าไฟมหาศาลนะถูกไหมฮะ
มันมันถ้าคิดถ้าคิดให้ละเอียดมันคงไม่คุ้มแต่คิดระยะยาวผมว่าเราวันนี้เราอาจจะอยู่ไม่ได้แต่ต่อไประยะยาวอาจจะอยู่ได้เช่นช่วงโควิด ปั๊มผมจะเปิดไฟไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะว่าคนเดินทางมามา หนึ่งเขามาจอดนอนอ่ามาเคอร์ฟิวกันที่ปั๊ม
ครับ
รถจอดเต็มเอียดเลยที่
ไปไหนไม่ได้ละ
ไปไหนไม่ได้คือพอพอห้าทุ่มเที่ยงคืนเขาต้องมาจอดที่ปั๊มอื่นปิดไฟหมด
อืม
ไม่มีปั๊มลุงเท่งปั๊มเดียวในสายใต้หนึ่งเดียวในสายใต้ผมพูดได้เลยครับผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ที่เปิด ครับ
เหมือนเดิมแม้แต่เราจะไม่ขายน้ำมันเซเว่นปิดเราก็ต้องเปิดบริการไว้
อืม
เราขาดทุนเพื่อจะหวังกำไรในวันข้างหน้าเพราะลูกค้าเขาจะ สามารถจะ ติดตึงตาลูกค้าตลอดไปว่ามาแวะปั๊มลุงเท่งปลอดภัยมาแวะปั๊มลุงเท่งมี มีความปลอดภัยอยู่มี มีของกินของใช้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แสดงว่าการตลาดของเราเนี่ยไม่ใช่การตลาดเพื่อเศรษฐกิจอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
เราเป็นการตลาดทำเราทำเพื่อชุมชนเราทำเพื่อคนเดินทางผมผมเคยมีความคิดแบบพี่หนูเลยครับเมื่อก่อนผมไปสงกรานต์ที่เชียงใหม่อะ
ใช่ครับ
แล้วแบบยังไงครับมันติดมันแบบโรงแรมไม่ว่างทุกโรงอะแล้วกว่าผมจะกลับจากเชียงใหม่มาจนถึงกำแพงเพชรได้อะผมแวะปั๊มทุกปั๊มเลยแวะปั๊มที่ลำปางแวะปั๊มที่ตากแวะปั๊มที่อะไร ผมเคยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าผมรวยนะผมจะสร้างโรงแรมแล้วให้คนขับรถบรรทุกหรือใครต้องการอะมานอนเลยเก็บแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยให้มานอนแล้วไปเนี่ยอันนี้ความคิดผมก็เคยคิดแบบนั้นนะ แล้วผมถามนะครับวิกฤตโควิดเนี่ย ปั๊มพี่หนูเป็นปั๊มที่สเกลใหญ่มาก
ครับ
พี่หนูมีคนงานในความรับผิดชอบกี่คนแล้วพี่หนูผ่านวิกฤต สองสาม ปีเนี้ยจากโควิดมาได้อย่างไรหรือว่ายังไม่ผ่านหรือว่ายังเก็บตัวอยู่หรือว่าพอได้หรือว่าอะไรมีมีมีหลักการยังไงถึงผ่านช่วงเวลาที่เราคิดว่า ต้องเอาแข็งแกร่งมากเนี่ยตรงนี้ผ่านมาได้ไง
หนึ่งครับพนักงานของผมก็มีบริหารเซเว่นอเมซอนของฝากพนักงานแม่บ้านทุก ประมาณเฉพาะพนักงานของปั๊มบริษัทเองนี่ประมาณแปดสิบคนนะครับ
แปดสิบคนโอ้ถ้าถ้าแปดสิบคนคูณคนหนึ่งก็เดือนละหมื่นก็เท่าไหร่แล้ววะปีเดือนหนึ่งแปดแสนบาทอ่ะผ่านมาได้ยังไงฮะ
ใช่ครับ แปดแสน ครับ หนึ่งคือเราก็ต้องพูด คุยเรียกพนักงานทั้งหมดมาประชุมว่าเมื่อเราเกิดเจอปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็เอาความรู้สึกของพนักงานมาใส่กับเรามาแลกมาแชร์ความรู้สึกกันว่าระหว่างพนักงานต้องการอะไรกับ เราต้องการอะไรเช่นตอนนั้นวิกฤตมันเกิดคือโรงแรมเขาให้พนักงานหยุดหมด
หยุดหมด
ธุรกิจอื่นดีกว่าธุรกิจอื่นเขาให้พนักงานหยุดหมดของเรา เราก็คิดว่าทำยังไงพนักงานหนึ่งคนก็เหมือนดุจญาติมิตรเราเราก็เรียกเขามาคุยว่าเขามีปัญหาอย่างเงี้ยทำยังไงพนักงานเขาเป็นคนตอบเรามากกว่าว่าเขาขอหยุดอขอสลับกันหยุดแต่แต่เราบอกว่าทำยังไงก็แล้วแต่พนักงานทุกคนผมไม่ได้ให้ออกเลยปั๊มลุงเท่ง
ต้องมีรายได้ ไปเลี้ยงลูกหลาน
พนักงานทุกคนมีรายได้เพราะหนึ่งเขาต้องมีลูกมีพ่อแม่มีอะไรอยู่ด้านหลังคนด้านหลังพนักงานเรายังมีอีกหลายคนลูกลูกเขาเรียนลูกอะไรนะมีเยอะ
ใช่
เราก็บอกหนึ่งคงว่าเราจะไม่ไล่พนักงานใครออก พอโควิดปุ๊บเราแจกข้าวสารไปเลยคนละห้าโลแจกน้ำปลา
อ่าหนึ่งไม่ไล่ออกสองแจกข้าวสาร
ครับ
สาม
เราก็เรียกเขามาคุยปรับกันเขาก็เอาใจเขาก็สงสารเราพนักงานและเราก็ไม่อยากให้เขาออกเขาก็บอกคุยกันเองว่าเขาอะขอทำงานสิบห้าคนสลับกันหยุดคนละคนละสิบวันมั้งครับตอนนั้นนะครับสลับกันเพื่อให้ เราอะ ขาดทุนน้อยอย่าว่าเหลือกำไรเลยเราขาดทุนน้อยที่สุดเราก็บอกว่าเราก็พยายามเก็บ
ครับครับ
ด้วยความประหยัดของผมผมก็ไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรมากมายครับผมก็ยังพอมีเงินเหลือไว้พอประทัง
ครับใช่ครับ เนื่องจากพี่หนูเป็นคนรักครอบครัวชัดเจนเลยไม่ไม่อยากออกจากบ้าน
มีโอดี ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เหมือนผมเลย
<laughs> คือเราก็พยายามเก็บหอมรอมริบไว้ส่วนหนึ่งไว้บ้างเผื่อที่มันอะไรยังไม่เกิดแต่มันก็มาเกิดจริงตามที่คิดไว้ ผมก็พยายามประคับประคองพนักงานเราถามว่าขาดทุนไหมบอกเลยว่าขาดทุนแต่เราต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้เราหยุดไม่ได้เมื่อนักธุรกิจพายเรือทวนน้ำแล้วเราต้องพยายาม ให้เรือมันอยู่คงที่ดีกว่าให้เรือจมต้อง ช่วยกันอุดรอยรั่วให้ได้เพื่อให้เราลอยอยู่ให้ได้ เสร็จปุ๊บเราถึงจะพายเรือทวนน้ำจะแข่งคู่แข่งกับธุรกิจอื่นต่อไปก็พยายามปรับพนักงานเขาก็ช่วยกันหยุดบ้างเขาก็ช่วยประหยัดกันตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเราก็ กระท่อนกระแท่งกันมาพักหนึ่งแล้วก็ เพราะว่าปั๊มอื่น สถานีบริการแห่งอื่นดีกว่าเขาหยุดกันด้วยปิดกันด้วย มีสถานีบริการเราอย่างเดียวที่ร้านค้าแม้แต่หนึ่งร้านเราเขาก็ไม่มีใครหยุดเลยนะครับ
ไม่หยุดไม่ไม่มีใครหยุดครับ
คือลูกค้าทุกคนก็เลย วิ่งมาจากสุราษฎร์เข้ากรุงเทพจากหาดใหญ่เข้ากรุงเทพ
ก็
จะไม่มีที่กิน
มีปั๊มเรา
มีปั๊มลุงเท่งที่เดียวที่จอดคือด้วยเราเป็นกอไผ่ แม่ค้าหลายๆคนเขาก็ ช่วยเราด้วย
ก็กลายเป็นไผ่แต่ละกอแต่ละกอมารวมกันก็แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงคือทุกร้านเปิดคนมาอาจจะอธิบายให้เขาว่าร้านค้าอาจจะไม่เหลือกำไรบ้างแต่ว่าต้องช่วยเปิดหรือเราประหยัดประหยัดอาหารเช่นข้าวแกงก็ประหยัด
ครับ
ประหยัดลดลดลดจำนวนลง
ลดอ่าลดจำนวนอย่าง
เพื่อให้ประคองและพนักงานเขาก็หยุดเขาก็เปิดกันร้านข้าวแกงซึ่ง
แต่ ครับ
ซึ่งมาทางสายใต้ แทบหาที่กินข้าวไม่ได้แทบหาร้านขนมไม่ได้แทบหาร้านของฝากไม่ได้แต่
ปั๊มเท่งมี
ลูกค้า ปั๊มเท่ง ตั้งแต่หลังโควิดมาปุ๊บผมว่าของผมดีขึ้นลูกค้าแน่นมาก เพราะลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการของผมจะมากกว่าเหมือนกับการทำการตลาดนะครับเรายอมขาดทุนตรงนั้นเอาไปใส่การตลาดแต่กลับมาแล้วคือการตลาดของเราได้ผลกับลูกค้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าคิดว่าวิกฤตจะไม่มีโอกาส ผมก็ วิกฤตตอนนั้นก็คือรถไฟไม่วิ่งรถบขสไม่วิ่งเครื่องบินไม่บิน ถามว่าคนที่มีธุระจำเป็นจากสุราษฎร์นครหาดใหญ่ภูเก็ต
ก็ต้องขับรถมาเอง
แล้วเขาจะทำยังไง ผมก็ยังคิดว่ายังคิดบวกเสมอว่าเขาก็ต้องเดินทางขึ้นมากรุงเทพมารับลูกจากกรุงเทพกลับบ้านมาส่งลูกมีธุระไม่สบายเขาก็ต้องมาการเดินทางยังต้องจำเป็นกับลูกค้าอยู่เราก็ต้องคิดว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นน่ะที่เขาเข้ามาแล้วต้องไม่ขาดอะไรขาดตกบกพร่องในส่วนที่ วันที่เราลำบากและเขาลำบากเขายังคิดถึงเรา และวันที่เราเริ่มอยู่ได้เขาก็ยังใช้บริการของเราอยู่ แล้วผมก็ ได้เจอรถที่แบบแพงๆอ่าเบนเล่หรืออะไรจากเท่าแก่ระนองเท่าแก่ภูเก็ตเท่าแก่นครเท่าแก่กระบี่ทะเบียนตองซึ่งรถพวกนี้เขาจะไม่ค่อยได้ใช้วิ่ง
อ๋อ
นานๆทีคนมีตังค์เขาจะใช้วิ่งเข้ามารับลูกใช่ครับเอามารับลูกกรุงเทพบ้างก็คุยกับเขาเป็นยังไงเดินทางยังไงอ่ะเที่ยงคืนเอามาจอดนอนที่นี่นะเรามีเปิดไฟให้ตลอดแม้แต่สินค้าเราปิดตามนโยบายรัฐบาลต้องงดขายแต่เราก็บอกเขาว่านอนได้ที่นี่เราเปิดไฟตลอดเรามีพนักงานมียามดูให้ตลอดคุณหลับได้สบายเราก็ยังเราก็ถือว่าเป็นการตลาดถามว่า
ได้กลับมาวิ่ง
จากการค้าขายอย่าคิดว่าเราจะได้กำไรตลอดบางครั้งเราต้องขาดทุนให้บางครั้งเราต้องมีใจให้เขาก่อนก่อนที่เขาจะมีใจให้กับปั๊มลุงเท่งครับ
ขาดทุนคือกำไร
ใช่ครับ
ครับสิ่งที่สิ่งที่เราหรือคนเดินทางเนี่ยเห็นชัดที่สุดกับปั๊มเท่งก็คือว่าวันนี้ปั๊มเท่งมีสินค้าของการเกษตรมาให้ขายฟรีมีดนตรีที่เขาเดือดร้อนจากการไม่ได้เล่นดนตรีไม่อะไรมาเปิดหมวก มีถึงผมรู้กระทั่งว่ามีแผงลอตเตอรี่หรืออะไรต่างๆอ่ะในช่วงวิกฤตพี่หนูก็ลดค่าเช่าให้เขาที่สำคัญอ่าขายฟรีที่สำคัญเราผ่านไปเราเห็นแม่ค้าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสใส่หมวกแล้วก็ไม่มีใครเล่นมือถือเลยไอเนี่ยมันคือกติกาของทางปั๊มหรือเปล่าครับทำให้สามารถที่จะ
อ๋อขายฟรีขายฟรีครับ
เกื้อกูลด้วยแล้วก็มีระเบียบบังคับชัดเจนด้วยเนี่ยอันนี้คือเป็นเป็นนโยบายยังไงครับผม
เออเดี๋ยวก่อนสืบเนื่องจากโควิดร้านค้าของเราเราให้ขายฟรีนะครับเพราะว่า
ขายฟรี
เราจะให้เขาอะประคองให้ลูกค้าที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ปั๊มเราได้เราให้เขาขายฟรีเพื่อไว้บริการลูกค้าของเรานะครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ท่านผอ.ถามว่าทำไมของผมมีระเบียบ
ใช่
เยอะ
ไม่มีคนเล่นมือถือเลยไหมคะ
ครับเอ่ออันนี้ของเราก็ประมาณเดือนสองเดือนสองเดือนเราก็จะเรียกประชุมครั้งหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งคือมีระเบียบภายในอยู่ว่าเราตั้งใจมาขายหนึ่งผมใจผมอยากต้องการจะให้ช่วยชุมชนรอบข้างผมอะ ให้มีมีรายได้ทำยังไงหนึ่งหาคนที่ว่าเขาลำบากแล้วมาเช่าเราเราได้ค่าเช่าเขาก็ได้อาชีพไปเลี้ยงครอบครัวของเขาจากรายได้ คือเราทำยังไงจะให้เขาอยู่ได้เราก็ต้องมีระเบียบวินัยให้เขาเช่น ก่อนจะมาเช่าเราก็คุยเลยว่าใส่เสื้อตามวันได้ไหม ขายของกินอ่าต้องใส่หมวกได้ไหมต้องใส่ถุงมือได้ไหมต
อื้
องมีการอบรมอ่าผ่านใบอนุญาตจากจังหวัด
ม
สาธารณสุขได้ไหมทุกอย่างเราจะคุยกันก่อนที่ว่าเราจะมาทำธุรกิจร่วมกันถ้าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่จำเป็นคือการค้าขายผมก็ไม่ยามไม่ไม่เอาของที่ที่มันซ้ำกันเข้ามาขายในในธุรกิจของเรา
อ๋อไม่
เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะแข่งกันแล้วเขาจะ
ครับ
ไม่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 ทะเลาะกันภายในนี่เราคุยเรื่องระเบียบวินัยคือขอร้องเป็นขอร้องดีกว่าอย่าว่าระเบียบเลยหนึ่งต้องใส่หมวกคือเป็นระเบียบของสาธารณสุขเขา
อืม
บังคับเราทำตามเขาคือใส่หมวกใส่ถุงมือ พูดจายิ้มแย้มแจ่มใสสวัสดีครับขอบคุณค่ะ อ่าให้เขา ขายของเหมือนกับขายดุจญาติมิตรเขาเหมือนกับอยู่ในตลาดต้องเรียกสินค้าบ้างเขาจะได้อยู่ได้ถ้าร้านไหนไม่ช่วยไม่อะไรเขาก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อย จะสู้ร้านที่ขายดีไม่ได้แล้วก็ พยายามปรับปรุงถ้าเขาปรับไม่ได้เราก็พยายามเปลี่ยนร้านใหม่เมื่อตอนที่โลกเปลี่ยน โลกปรับไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้าถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเราเองเราก็จะอยู่ยาก โลกเดี๋ยวนี้หมุนไวมากครับ โลกเปลี่ยนเราต้องปรับให้ตามให้ทันทุกอย่างเช่นน้ำมันต่อไปอาจจะเป็นไฟฟ้าต่อไปจะเป็นเทคโนโลยีบางอย่างที่เข้ามาให้ชีวิตเราต่อมือถือเดี๋ยวนี้ก็ ติดต่อกันน้อยเมื่อก่อนนี้จดหมายส่งเดี๋ยวนี้ก็เป็น ส่ง
ไลน์
ไลน์ส่งอะไรมันก็เปลี่ยนไปถามว่า
เฟซบุ๊ก โอเค
โลกนี้มันมันปรับไวมากเราก็ต้องเปลี่ยนให้ทันครับ
ครับที่ที่สำคัญผมก่อนจะมาสัมภาษณ์พี่หนูนะผมติดตามใน YouTube อะไรมาเยอะผมได้ยินคำว่าสถานี สถานีปตทของพี่หนูอะ ไม่ใช่เป็นสถานีน้ำมันอย่างเดียวแต่เป็นสถานีที่เติมความสุขของรถและคนเดินทางเนี่ยอันนี้ช่วยขยายความหน่อยครับว่ามันเป็นสถานีที่เติมความสุขของรถและคนเดินทางยังไงฮะ
อันนี้เป็นนโยบายของปตทนะครับเป็นสถานีเติมสุขหนึ่งเข้ามาในสถานีบริการคุณต้องการอะไรหนึ่งเข้าห้องน้ำเราต้องมีห้องน้ำที่สะอาดไว้บริการเขา
สอง
คุณสองคุณต้องการน้ำมันเรามี
น้ำมันคุณภาพ
น้ำมันบริการเขาและบริการของเราต้องดีสวัสดีครับขอบคุณครับเราต้องมี
ยิ้มแย้มแจ่มใสห
ใช่ค้รับ
องน้ำสะอาด
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
พูดจาดี
แล้วคุณต้องคนเดินทางต้องการอะไรต้องการของกินหนึ่งรถ สองคนคนต้องการอะไรต้องการของกินต้องการข้าวเราก็มีร้านข้าวต้องการลูกชิ้นเราก็มีต้องการผลไม้ต้องการของของขบเคี้ยวบนรถเราก็มีเซเว่นต้องการของฝากเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างมีครบเข้ามาหนึ่งหนึ่งสถานีของปั๊มลุงเท่งเราเราสามารถให้คุณเดิน
ก็มีครบทุกอย่าง
คิดเรื่องการเดินทางมาที่เดียวที่ปั๊มลุงเท่งนะครับ
ครับที่ที่ผมก็สรุปได้เลยครับว่า ผมเคยอยากจะถามว่าทำอย่างไรให้คนนึกถึงปั๊มลุงเท่งเนี่ยเนี่ยทุกอย่างที่ที่พูดมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าปั๊มลุงเท่งที่สำคัญคือคนนึกถึงปั๊มลุงเท่งเป็นอย่างแรกนะแต่บางทีคนยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะปั๊มลุงเท่งคืออะไรคือปั๊มน้ำมันหรือว่าเป็นทุกอย่างให้คน ตอนนี้ผมผมเชื่อมโยงถึงเรื่องด้านชลประทานบ้างเนื่องจากพี่หนูอยู่แถวนี้มานานนะ พี่หนูก็เป็นนักปั่นจักรยานพี่หนูผ่านไปอ่างเก็บน้ำห้วยผากแม่ประจันบ่อยเนี่ยพี่หนูสองสามปีวันนี้พี่หนูเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวอ่างบ้างครับ
ใช่ครับ ครับเขื่อนแก่งกระจานเขื่อนแม่ประจันเขื่อน
เขื่อนห้วยผาก
ห้วยผากซึ่งผมปั่นจักรยานแทบทุกวันเส้นนี้ครับผมมีการเปลี่ยนแปลงมากหนึ่งความสะอาดของเขื่อนสองความมีระเบียบวินัยเข้าไปในแก่งกระจานปั๊บเมื่อก่อนนี้เข้าไปยัง
ครับ ป่าเลย
ป่าเลยแล้วก็แบบไม่มีระเบียบตั้งแต่ร้านค้าประตูหน้าที่เข้าไปในเขื่อนแก่งกระจานเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้มันล็อกหมดเลยเดี๋ยวนี้เข้าไปปุ๊บด่านหน้าของเขื่อนแก่งกระจานเราเข้าไปก็เขื่อนแห่งการยิ้มคือเข้าไปก็ยิ้มและดูดีตั้งแต่ด้านหน้า ท่านผอ.เขาทำตั้งแต่ด้านหน้า หน้าเขื่อนเข้าไปเลยก่อนจะถึงเขื่อนเข้าไปปุ๊บเจอสิ่งที่มันสะอาด ลูกค้าก็มีความหวังว่าเขื่อนมันต้องสวย เข้าไปแล้วเขื่อนก็ตัดหญ้าตัดอะไรสวย ไม่สะอาดได้ไงท่านผอไปตัดหญ้าเอง
ก็คือเอาง่ายๆคือตัวราชการเองกับเอกชนเอง กับเกษตรกรเองก็คือเรียงร้อยเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เขื่อนดีบริหารน้ำดีก็ผลผลิตดีกล้วยดีมะนาวดีทุเรียนดีมันก็ทำให้เศรษฐกิจของเพชรบุรีหมุนเวียนดีด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างที่ผู้ว่าเขาบอกครับเมืองเพชรบุรีนะน่ากิน น่าอยู่ น่าเที่ยวผมก็คิดว่าปั๊ม
ใช่ครับ
เท่งชะอำเนี่ยก็เป็นโจทย์หนึ่งในการที่จะพัฒนาของจังหวัดเพชรบุรีของเราครับแล้วก็วันนี้รายการใต้ต้นตาลครับ อี พี ที่สี่ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของปั๊มที่ เอาง่ายๆเป็นเจ้าของปั๊มที่หล่อที่สุดในประเทศไทยสปอร์ตใจดีทุกอย่างแล้วก็รักครอบครัวเหมือนผมเลยนี่คอนเซปต์หลักนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากครับแล้วก็โอกาสนี้ครับลาไปก่อนครับพบกันในเทปหน้าครับขอบพระคุณครับพี่หนูครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ